กล่องพัสดุที่เตรียมแกะนะครับ ตามมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมสาธิตวิเศษนะครับ ก็ EP นี้เป็น EP นะครับ นี่แกะพัสดุนะครับจากทางบ้านนะครับ มาดูนะครับกล่องแรกนะครับ ว่าเป็นอะไรกันนะครับ พี่ท่านใดมีอยากออกนะครับ ส่งมาชมกันได้นะครับ ยินดีรับเช่านะครับ รับเช่าไม่รับเช็คนะครับ เดี๋ยวปัญหาจะตามมานะครับ เพราะว่าเราไม่ทราบว่า พี่เอาพระของใครมาส่งเรานะครับ นี่โอ้ องค์นี้เป็นพระระฆังหลังค้อนนะครับ นี่ครับ ระฆังหลังค้อน นี่เป็นยุคต้นนะครับระฆังหลังค้อนยุคต้นนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ดูง่ายนะครับ แบบนี้ดูง่ายนะครับ ระฆังหลังค้อนยุคต้นนะครับ ค่อนข้างชัดนะครับ รูปค่อนข้างชัดนะครับ ก็พระอาจจะมีรอยเลี่ยมมานะครับ นี่ รอยเลี่ยมเก่ามานะครับ ตัดหัวตัดท้ายนะครับ มีรอยตะไบ เดี๋ยวโอเค นะครับ ยุคต้นยุคต้นนะครับ โอเค มาดูกล่องที่2นะครับ เฮียเบิร์ตนี่ นะครับกล่อง2นะครับ นี่เป็นอะไรเอ่ยโอ้ นี่เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับหลวงพ่อโสธร เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ปี08เนื้อทองแดง นี่แท้ดูง่ายเหมือนกันครับ นี่ โอเค รูปค่อนข้างชัดนะครับ นี่นะครับ08ทองแดงนะครับ ก็พระอยู่ที่มือนะครับมือขายนะครับ 1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทนะครับแล้วแต่มุมนะครับนี่กล่องที่3ครับผม เป็นอะไรเอ่ย อ๋อนี่เป็นปิดตานะครับ ปิดตาหลวงพ่ออิ่ม นี่ปิดตาหลวงพ่ออิ่มนะครับ วัดหัวเข่านะครับ นี่ ดูง่ายนะครับแบบนี้ดูง่ายนะครับ ปั้นแปะนะครับเป็นปั้นแปะ เห็นไหมครับนี่ดูง่าย ค่อนข้างชัดเจนนะครับรูปแบบนี้นะครับ เนื้อหานะครับ2470ถึง2480ราวประมาณนี้นะครับ ราวๆปีนี้นะครับ มาดูกล่องต่อไปเลยครับกล่องที่อะไรแล้วเนี่ย อ่ะนี่ครับ อ๋อนี่เป็นโสธรเอ้ยไม่ใช่เป็นชัยโยนะครับเป็นเหรียญชัยโย เดี๋ยวเบิร์ดเดี๋ยวเอากล่องนี้ไปรวมที่เดียวนะ ชัยโยครับนี่ปี0กว่านะครับเหรียญ หลวงพ่อวัดชัยโยนะครับ ลงยาสีเขียวนะครับ น่าจะเป็น โรงงานเดียวนะครับโรงงานเดียวกับหลวงพ่อโสธรนะครับแบบนี้นะครับ โอเคพี่ท่านใดมีอยากออกนะครับอยากแบ่งปันนะครับส่งมาชมกันได้นะครับ มาดูกล้องต่อไปนะครับ ถ้า เผื่อว่า FC นะครับส่งรูปมาแล้วบางทีผมยังไม่ได้อ่านนะครับ มันต้องบอกก่อนว่าผมดูหลายช่องทางนะครับก็ยังไง ลองทักมาหรือโทรมานะครับเพิ่มเติมได้นะครับโอ้นี่เป็น ไอ้นี่ครับวัดนก พักกุวัดนกนะครับอันนี้โอนไปให้พี่เขาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ พี่เขาส่งมาให้ดูใน ข้อความนะครับข้อความเฟซนะครับก็เป็นพี่ที่เคารพและรักกันนะครับ นี่แบบนี้ดูง่ายนะครับ วัดนกวัดนก เห็นไหมครับขอบ2ชั้นนะครับขอบ2ชั้นนะครับ องค์นี้พิเศษมีรอยจานเห็นไหมครับมีรอยจานจานเปียกนะครับต้องเป็นจานเปียกนะครับ โอเค นะครับดูง่ายนะครับแบบนี้ สวยๆนะครับ ดูกล่องต่อไปนะครับ ก็ซื้อ ทุกสภาพนะครับไม่ต้องแกะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจ้อยนะครับ เหรียญหลวงพ่อจ้อย เห็นไหมครับ วัดสิวตุ้มเพาะนะครับปี09นะครับปี09ค่อนข้างสึกเยอะนะครับก็ซื้อทุกสภาพนะครับขอให้ราคาตรงใจนะครับ นี่ชัดนะ ก็อีกองค์หนึ่งเก๊นะครับเดี๋ยวให้โทรหาเขานะครับ อีกองค์ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวว่าจะคืนส่งคืนนะครับ เดี๋ยวโทร เบิร์ดเอากล้องลงเบิร์ด ดูกองต่อไปครับ พระสวยนะครับองค์นี้พระสวยนะครับ เหรียญพระปานนะครับเนื้อเงิน หน้านิยมนะครับ หน้านิยม เห็นไหมครับเป็นเหรียญเนื้อเงินข้างเลื่อยนะครับ นี่ หอสวดมนต์นะครับ ที่ระลึกในงานหอสวดมนต์ โอเค ไปไวๆกันเลยนะครับนี่กองต่อไปครับ นี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับ ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ องค์นี้เป็น นี่ครับเหรียญหล่อนะครับซึ่งเป็นพระถอดมาจากวัดทองนพคุณอีกทีนะครับ บางคนอาจจะมองว่าเป็นวัดทองนพคุณนะครับหรือว่าบางคนอาจจะมองว่าพระเก๊นะครับ ซึ่งแบบนี้เป็นพระแท้แน่นอนนะครับแต่ว่า ถอดมาจาก หลวงพ่อ วัดทองนพคุณนะครับ แบบนี้ดูง่ายนะครับเบสิก นะครับรอยยับย่นนะครับแบบนี้รอยยับย่นแบบนี้นะครับ นี่ พระถอดนะครับไม่ใช่วัดทองนพคุณเก๊นะครับ ค่อนข้างตื้นนะครับ ถ้าศึกษาเบสิกจะรู้นะครับว่าพระแท้พระเก๊เป็นแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นซองนะครับ อ๋อองค์นี้เป็นนี่ เหรียญหล่อหัวตะเข้นะครับหนึ่งองค์นะครับ ดูง่ายนะครับแบบนี้ดูง่ายนะครับ วัดหัวตะเข้นะครับแบบนี้ อีกองค์เป็นอะไรเดี๋ยวหรือว่าเหมือนกันปะ มันจะคลับคล้ายคลับคา ใช่ใช่ครับ สององค์นะครับเหมือนกันนะครับนี่ แบบนี้ดูง่ายนะครับมีเก๊นะครับ FC นะครับลองดูดีๆนะครับเนื้อหารอยตะไบนะครับ นี่เห็นไหมครับเนื้อดินเบ้าฝังอยู่ในองค์พระ ดูกล่องต่อไปครับ เป็นเหรียญหล่อพ่อห้องนะครับพ่อห้องวัดช่องลมนะครับราชบุรี อีกองค์เป็นอ๋อเมฆพัด ปิดตานะครับปูบุญ ปิดตาปูบุญนะครับก็ตามสภาพนะครับมีกระเทาะบ้างอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าพระเก่านะครับ เห็นไหมครับ ช่อชนวนนะครับอยู่นี่ครับด้านเสียนนะครับ มาดูเหรียญหล่อ อันนี้ไม่ต้องเอาออกแล้วกันนะ เหรียญหล่อพ่อห้องนะครับก็ดูง่ายนะครับแบบนี้เดี๋ยว นี่เห็นไหมครับ ตามสภาพนะครับสวยๆหลายๆหมื่นนะครับหลายๆหมื่นถึงแสนนะครับ แบบนี้ครับ สวยๆหลายๆหมื่นถึงแสนนะครับ ซื้อกันตามสภาพครับ พี่ท่านใดนะครับมีอยากออกส่งมาชมกันได้นะครับผม ดูกล่องต่อไปครับผม อ๋อองค์นี้เป็น หลวงพ่อจรัญนะครับกวางใหญ่นะครับหลวงพ่อจรัญกวางใหญ่อันนี้ก็ตกลงกับพี่เขาเรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพตามรูปนะครับกวางใหญ่หลวงพ่อจรัญนะครับ เมื่อก่อนสวยๆหลายหมื่นนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ drop ลงมานะครับ อันนี้กวางใหญ่นะครับ นี่ เห็นไหมครับ เนื้อหยาบนะครับมีเนื้อหยาบเนื้อละเอียดนะครับอันนี้เป็นเนื้อหยาบนะครับนิยมนะครับ เคลือบแล็กนะครับดินเคลือบแล็ก มาดูกล่องใหญ่ครับ กล่องใหญ่จะเป็นอะไร อ๋อนี่ เป็นพระแก้วนะครับพระแก้ว โอเค กับนี่ครับมหาชนก เหรียญเล็กนะครับ นี่พระมหาชนกเล็กนะครับนี่ก็มาแบบนี้เลยเดิมๆนะครับ นี่เนื้อเงินนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ สวยๆนะครับ เห็นไหมครับ โอเคแล้วก็นี่ครับ พระแก้วมรกตนะครับ มาเดี๋ยว นี่ นะครับพร้อมกล่องนะครับ พระแก้วมรกตพร้อมกล่องนะครับนี่ เห็นไหมครับก็แบบนี้นะครับสวยๆก็ไม่แพงนะครับไม่แพงพวกนี้ไม่แพงนะครับ อยู่ที่มุมมือนะครับ1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทครับ มาดู นี่ครับ ซองนะครับ เป็นอะไรเอ่ย สององค์ครับ อ๋อเป็นเหรียญหล่อหนึ่งองค์นะครับ เหรียญหล่อพุทธกวักนะครับหลังยันนะครับอีกองค์เป็น อ๋อนี่ครับ เหรียญตรัสรู้หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ เหรียญปรางตรัสรู้หลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับ ก็ราคาตามสภาพนะครับสวยๆแพงนะครับ หลายๆหมื่นถึงแสนนะครับ โอเค อันนี้ เป็นเหรียญหล่อนะครับ นี่พุทธกวักนะครับ พุทธกวัก หลังยันนะครับ พุทธกวักหลังยันนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ ไม่ทราบที่ ดูง่ายนะครับ แบบนี้ดูง่ายนะครับ ดูกล่องต่อไปครับ โอ้นี่เป็น สมเด็จงาแกะนะครับ สมเด็จงาแกะ นี่ อย่างใหญ่เลยครับ เห็นไหมครับ เรื่องที่ก็อีกเรื่องนะครับ จะเป็นพ่อมุ้ยพ่อกันอะไรนะ พวกนี้มีหลายหน้าต้องมาแยกนะครับ อันนี้ใหญ่อย่างใหญ่เลยครับ ทรงก็จะออกไปทางพ่อมุ้ยเหมือนกันนะครับนะ แต่ว่าแกะหน้าซ้อนๆดูง่ายนะครับ แบบนี้ดูง่ายนะครับ ดูกล้องต่อไปครับ อ๋อเป็นเหรียญหล่อราชบพิตรนะครับ อันนี้เป็นปี9กว่านะครับ นี่ แบบนี้ดูง่ายนะครับ นี่ คนได้ไหมครับ เหลืองอมเขียวเลย หรือเขียวอมเหลืองนะครับ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ แบบนี้ดูง่ายนะครับ อนุรักษ์พระเก่านะครับผม ดูกล่องต่อไปครับ เป็นปิดตานะครับ นี่มีฝิ่นมานะครับ ปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับ ปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับ แบบนี้ดูง่ายนะครับ แบบนี้ดูง่ายนะครับ นี่ เห็นไหมครับ แบบนี้ดูง่ายนะครับ มีเก๊นะครับ เก๊จะออกทำเป็นเหมือนคราบไข่ขาวๆออกเป็นสนิมสนิมขาวๆนะครับ พระของหลวงพ่อต้องเป็นอย่างนี้นะครับ มีคล้ายๆแบบยาดำนะครับ หรือคราบลักยาดำยุคเก่านะครับราวปี248กว่านะครับ เหมือนพวกอิ่มราชบพิตรหรือว่า หลวงพ่อโยธีนะครับ มาดูกล่องต่อไปนะครับ อ๋อ นี่เป็นนางกวักนะครับ นี่ นางกวักหลวงพ่ออิ่ม เห็นไหมครับ นางกวักหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเข่านะครับ นี่ดูง่ายนะครับ แบบนี้ดูง่ายนะครับ เห็นไหมครับ โอเค มาดูกล่องต่อไปนะครับ เฮเบิร์ตเก็บกล่องไงเฮเบิร์ต โอ้ชูชก ชูชกเนื้อไม้นะครับ ก็อันนี้ น่าจะต้องตีหลวงปู่รอดนะ แต่ว่าสภาพ นะ เก่ามากครับ สภาพก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โหแหว่งหน้าเลย เห็นไหมครับแหมเสียดายครับนะ ก็แล้วแต่จะตีกันนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วแต่จะตีกันนะครับ แต่ว่าเก่าจริงครับนี่ โอเค ดูกล่องนี้ กล่องสุดท้ายนะครับ โอ้นี่เป็นสิงห์นะครับ สิงห์นะครับ สิงห์หลวงพ่อมุ้ยนะครับ สิงห์หลวงพ่อมุ้ยนะครับ นี่แบบนี้ก็ดูง่ายนะครับ สิงห์หลวงพ่อมุ้ย นะครับ โอเคนะครับ นี่ โอเค ก็หมดแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ EP นี้นะครับ เป็น EP แกะพัสดุจากทางบ้านนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางของสาธิตวิเศษด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook นะครับ EP นี้ก็ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ